เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog เนาะวันนี้พี่หมอโชคได้รับโจทย์นะครับในฐานะผู้บริหารเนี่ยให้มาตรวจเยี่ยมนะครับสาขาพระราม2ซึ่งจริงๆเราก็ตรวจเยี่ยมเวียนๆกันไปแหละนะครับเพราะว่างานบริการในบางทีมันต้องมีการ cross check ก็คือตรวจว่าเอ้ย หมอเราเป็นยังไงพนักงานเราเป็นยังไงนอกจากอ่าน report อย่างเดียวถูกไหมครับดูว่าเรามาดู detail ว่าห้องทำงานสะอาดจริงไหมมันมีรายละเอียดที่เราก็ต้องดูเพื่อให้มาตรฐานการบริการของเราเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับสาขาพระราม2เนี่ยเป็นในเครือที่พี่หมอดูแลอยู่พี่หมอก็จะดู The Dent นะครับ ก็มีรัชโยธินมีรังสิตนะครับ Dental Image ก็จะมีพญาไทนะครับมีลาดพร้าวรามอินทราพระราม2บางนานะครับก็ต้องตอบว่าพระราม2นี่เป็นสาขาที่3ของ Dental Image ที่พี่หมอโชคเปิดมาเนี่ยตอนนั้นเปิดมานี่จำได้เลยวันที่เปิดร้านนี่คนไข้ที่นี่ก็น่ารักมากเลยก็พี่หมอโชคทำวันเปิดร้านเองก็คนไข้ happy ทุกคนนะครับแต่เนื่องด้วยอายุเยอะขึ้นเนาะแล้วก็พอมีลูกนะครับเราก็ทำวันทำงานเราก็ลดลงบ้างนะครับสาขานี้อยู่ค่อนข้างไกลจากพี่หมอก็เลยและที่สำคัญคือเรามั่นใจในทีมหมอที่เราเหมือนกับเราสร้างกันมานะครับทีมหมอโชคที่สาขาพระราม2นี่ Big Head นะครับหัวโตไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าแบบ big name หลายคนมีพี่หมอเสียจากเมื่อก่อนเป็นคุณหมอน้อยๆเดี๋ยวนี้เป็น speaker แล้วอาจารย์นาทีนะครับอาจารย์นาทียังอยู่ที่นี่ทำรากเทียมพี่หมอมา <laughs> ลูกโตแล้วอ่ะก็คืออยู่ด้วยกันตั้งแต่ศูนย์การแพทย์กาญจนานะครับอาจารย์นาทีก็ยังอยู่แถวโซนนี้เพราะว่าบ้านแกอยู่แถวนี้แกก็มาช่วยดูแลคนไข้ให้ก็ต้องตอบว่าคนไข้หลายท่านโชคดีมากนะส่วนใหญ่พี่หมอโชคก็จะเป็นคนวางแผนใส่ฟันนะครับอาจารย์นาทีก็จะเป็นคนฝังรากเทียมเป็นหลักๆเลยอ่ะที่ทำกันมา เกือบ10 กว่าปีอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้ได้รับโจทย์แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีหมอท่านไหนบ้างก็จะแนะนำคุณหมอเนาะต้องบอกว่าสาขาพระราม2เนี่ยช่วงนี้ มีการทำถนนนะครับก็อาจจะเดินทางไม่สะดวกแต่ว่าถ้าเทียบกับต้องข้ามโซนไปฝั่งธนจริงๆก็ในหลายคนก็อาจจะสะดวกกว่านะครับแล้วก็ต้องตอบว่า ด้วยความที่ โซนแถวนี้มันมีการทำถนนคนไข้อาจจะมีลดลงบ้างก็จะสะดวกกับคนไข้มากๆที่เข้ามาปุ๊บได้ทำปั๊บนั่นเป็นข้อดีนะครับสำหรับการเดินทางมาสาขาพระราม2เนี่ยจริงๆถ้าเรามาจากฝั่งพระนครนะครับหรือใครอยู่ ตรง แถวพระราม2เนี่ยนะครับอยู่พระประแดงเนี่ยก็วิ่งมาจนถึงนี่โลตัสนะครับพอเราเห็นโลตัสเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ชิดซ้ายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีที่ยูเทิร์นเนาะพอเรายูเทิร์นใต้สะพานเสร็จปุ๊บ จริงๆเมื่อก่อนนะครับถ้าไม่มีการทำทางด่วนยกระดับเนาะอยู่โลตัสจะเห็นป้าย Dental Image สีส้มๆพระราม2เลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่สาขาพระราม2ได้เลยไปดูกันเลยครับ พอยูเทิร์นเสร็จนะครับก็นี่เห็นป้ายส้มๆไหมครับนี่ ใหญ่โตมากเลยนะครับ คลินิกทันตกรรม Dental Image ก็จะอยู่ที่ฟลอร์1นะครับชั้น1เนาะครับ อ้าวถึงแล้วสาขาพระราม2เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นไงนี่อยู่ที่นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นสาขาพระราม2เนาะเราก็มาดูน้องๆทำงานจะเห็นว่าเคาน์เตอร์ก็เรียบร้อย นี่เมื่อก่อนพี่หมอทำงานห้องนี้นี่อันนี้ห้อง1นะครับ เดี๋ยวอาจารย์นาทีจะมานะ นี่เป็นชุดอาจารย์นาที แล้วก็ห้องทำงานยังคล้ายเก่า โต๊ะทำงานเราจะเห็นว่าเวลาพี่หมอออกแบบห้องทำงานเนี่ยเราเน้นทุกอย่าง move ได้หมด คือถ้าเราปุ๊บเราออกได้เลยเหตุผลคือเพราะว่า ของเราจะมี Big Cleaning Day Big Cleaning Day คือทุกเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย2 อาทิตย์เดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะย้ายออกหมดแล้วทำความสะอาดจะเห็นพื้นเนาะเห็นไหมพื้นเรียบขัดตลอดมีเครื่องฟอกอากาศให้เนาะแล้วก็แฟ้มเรียงอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ยังคล้ายเดิมเนาะ อยู่หลายปีแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าความสะอาดมันได้นะครับตามมาอันนี้มันห้องสะพายนะ นี่อันนี้เป็นเครื่อง lubricant หัวกอคือหัวกอขอหัวกอหน่อยค่ะคุณผู้ช่วยนี่อันนี้เป็นหัวกอพวกนี้เนาะเราล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ย การสเปรย์ สเปรย์ด้วยเครื่องเนี่ยมันก็จะแม่นยำกว่านะครับแล้วก็ไล่พวกสิ่งสกปรกที่มันย้อนเข้าไปอ่ะ flashback มันออกหมดเลยนะครับก็ เสียงดังอยู่เนาะ <laughs> ครับแล้วก็นี่ โอ้สะอาดจริงอันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ อ่างล้างเครื่องมือไม่อ่างล้างมือนะครับแล้วก็ เป็นแผนก seal autoclave นะครับต้องมี2ตู้นะ เพราะว่าช่วง peak ๆเนี่ยเราผ่าคนไข้ไม่ทันนะครับที่เห็นทั้งหมดนี่โอ้ยนี่ภูมิใจมากโทษนะคะคุณผู้ช่วย นี่ อันนี้1 13 ชุดนี่เป็นเซตฝังรากเทียมหมดเลยแต่มีช่วงที่แบบหมอผ่าตัดลงพร้อมๆกันเนี่ย หมดเนี่ยไม่พอใช้นะ ผ่าตัดเสร็จอบ ล้างนะล้างแล้วก็เช็ดอบนะประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อให้มี2เครื่องอบมีชุดผ่าตัดเยอะๆนี่ช่วงพีคๆนี่ไม่ทันนะก็มีครบถ้วนเนาะ ไปดูห้องถัดไปกันไปอันนี้ก็เป็นห้องที่3นะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องหมอใส่ฟัน เป็นห้องผ่าตัดนิดหน่อยชุดตรวจแล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง 3M Epicum เป็นวัสดุพิมพ์ปากนะครับ อันนี้เป็นเครื่องสแกน3มิติเนาะที่บอกว่ามีทุกสาขาเพื่ออำนวยความสะดวกคนไข้ หลายคนที่เคยจะมาทำฟันต้องมาพิมพ์ปากพี่หมอโชคใช่ไหมเพราะพี่หมอโชคส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์ปากพิมพ์ฟันนะครับใส่ฟันใช่ไหมซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนใช้เครื่องนู้นมันก็จะแบบเวลาพิมพ์ก็จะอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สมัยใหม่นี้เราใช้ตัวนี้นะครับ ใช้แทบจะทุกเคสเลย 100% ของพี่หมอแทบจะเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ต้องบอกว่า happy กับคนไข้มาก เพราะทำเสร็จปุ๊บ error น้อยนะครับ แล้วก็นี่คือข้อดี ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นสาขาที่ออกแบบเองก็จะ CT พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือครบที่สุดเท่าที่จะหาได้ พอเราเติบโตขึ้น ทีมหมอเรามั่นใจมากขึ้น มีอาจารย์หมอ ก็เข้ามาช่วยกัน ก็ต้องบอกคนไข้ที่นี่โชคดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องที่ 5 นะครับ ห้องสุดท้ายแล้ว แอบดูหมอเขาทำงาน หมอเขาทำงานอยู่ เราแอบดูน้องนี่หมอนัดเนาะก็ทำการรักษาคนไข้อยู่ แอบถ่ายนิดนึงนี่เห็นเครื่องนี้ปะ อันนี้เรียกเครื่อง Air 4 นะครับ เครื่องนี้ก็จะค่อนข้าง ไว้ทำความสะอาด เป็นเครื่องขูดหินปูนราคา 400,000 เนาะเห็นคุณมังรีวิวอยู่แพงมากเครื่อง แต่มันสะอาดจริง ไปดูได้เลยว่าคุณมังรีวิวไงก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะ แล้วนี่หมอกำลังทำคนไข้อยู่ไม่กวนดีกว่า เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เขาหลังเขาทำคนไข้เสร็จไป นี่มาอีกห้องนึงนะครับ ทุกสาขาของเรานะครับจะมีเครื่อง X-ray Tomogram CT สแกน3มิติเนาะก็จะเห็นว่าเราสแกนเสร็จนี่อันนี้ X-ray เนาะเราจะเห็นเป็น2มิติ แต่ว่าถ้าเรา request 3มิติเนี่ย เราก็จะเห็นเป็น3มิติเลยทีนี้ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยในฟิล์มในคลินิกที่พี่หมอเคยไปทำเนี่ยเอ็กซเรย์2มิติเนี่ยมันจะเห็นแค่บางมุมนะอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยเราจะเห็นแค่บางมุมใช่ไหมแต่ถ้าเรา CT 3มิติเนี่ยเราจะเห็นแบบแทบจะทุกมุมเลยซึ่ง เราจะทำเนี่ยจะทำให้เราออกแบบเช็คเลยว่าซี่นี้มี lesion นะไหมมุมนี้มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะละเอียดมากเลยในเอ็กซเรย์เฉยๆเนี่ยเอ็กซเรย์น่ะ ครอบเก่ามีการหนาตัวขึ้นนิดหน่อยสุดท้ายมารักษารากเนี่ยจริงๆถ้ามี CT สแกนเนี่ยดู CT สแกนนะเห็นปะเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้มีการหนาตัวขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดในรากซี่นี้เนี่ยคือในวิวเดียวกันน่ะเราเห็นเลยนี่มีการหนาตัวขึ้นรากเป็นแบบนี้มันจะชัดมากเลยซึ่งอันเนี้ยมันดีกับคนไข้ก็เลย เหมือนนโยบายของเราอะครับก็คือบอกว่าคลินิกที่เราจะเปิดทุกที่ต้องมีเครื่อง CT สแกนเพื่อให้คนไข้อะ ได้ข้อมูลในการรักษาที่ดีแล้วก็แม่นยำที่สุดอันนี้เป็นแบบ must have เลยสำหรับคลินิกพี่หมอนะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเป็น item ที่ถ้าใครอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นนี่คือเสื้อกันรังสีมี2ตัวเลยเนาะก็บางทีทำไมต้องมี2ตัวคือบางทีเนี่ย คนไข้บางท่านของเราอายุเยอะเนาะเราก็ให้คนไข้ใส่เสื้อกันรังสีในการสแกนเอ็กซเรย์ซึ่งมันอาจจะได้รับรังสีมากกว่าฟิล์มเล็กนะครับก็เราก็ให้ใส่เครื่องป้องกันแต่ไม่ต้องกังวลนะรังสีพี่หมอบอกคือเราเอ็กซเรย์สำหรับทางทันตกรรมเนี่ย เราเดินออกไปตากแดดเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยรังสีแบบไม่ต่างกันมากคือไม่ได้น่ากลัวเลยปลอดภัยมากนะครับทำไมมี2ตัว คือบางทีเนี่ยคนไข้เราสูงอายุยืนไม่ไหวต้องนั่งนั่งไม่พอคนไข้ต้องมีคนช่วยจับบางทีอันเนี้ยใส่สำหรับคนที่จะมาช่วยจับบางทีเป็นพนักงานนะครับบางทีเป็นเจ้าหน้าที่บางทีเป็นญาตินะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ถึงต้องมี2ตัวเนาะอีกอันนึงนี่จะเห็นกำแพงอันทั้งหมดนะปกติกำแพงเนี่ยเป็นกำแพงเบาเนาะอันนี้กำแพงฉาบหนามากนะครับเพื่อป้องกันรังสีเนี่ยเคาะเจ็บมือเนี่ย คือห้องนี้แข็งมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงประตูไม่ใช่ประตูไม้ธรรมดานะครับประตูนี้ฉาบแผ่น น่าจะเป็นแผ่นตะกั่วนะครับกันรังสีนะครับหนักมากนะประตูนี้ คือหล่นทับนี่คือเจ็บอะ <laughs> หนักมากตัวนี้แล้วก็กระจกก็เป็นกระจกกัน รังสีเหมือนกันนะครับนี่คือความพร้อมนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็วันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาตรวจคลินิกมาสัมภาษณ์คนไข้ประทับใจนะครับที่นี่ก็แอบภูมิใจเนาะเป็นสาขาที่เราตั้งเพื่อให้คนไข้ฝั่งธนบุรีเนี่ยสามารถเดินทางสะดวกขึ้นนะครับแล้วหมอทีมพี่หมอโชคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นาทีหมอนัทเมื่อกี้สัมภาษณ์คนไข้เนาะได้รับการรักษาจากอาจารย์นาทีหมอนัทก็คือ happy มากเราก็รู้สึกว่าเราคิดถูกที่เราสามารถขยายสาขามาและสามารถคุมความสะอาดเครื่องมือคุณหมอไม่ต่างจากที่เราอยู่เลยเนี่ยก็คือเป็นแอบเป็นอีกความภูมิใจหนึ่งเดี๋ยวไปดูการคลิปหน้าว่าพี่หมอโชคไปตรวจสาขาไหนบ้างเป็นอย่างไรนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ